สวัสดีค่ะ ใครยังจำหนุ่มหล่อไฮโซโปรไฟล์ดีในระดับมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงคนนี้กันอยู่ได้ไหมคะ ขอเท้าความนิดนึงนะทุกคน คือหนุ่มคนนี้เขาเคยถ่ายรูปคู่กับน้องลิซ่าไปแล้วนะคะ ในช่วงที่น้องเนี่ยได้เดินทางไปงานกาล่าของบุลการีที่ปารีสเมื่อต้นเดือนอ่ามิถุนายนที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยชาวเน็ตก็คือฮือฮากันมากเลยค่ะ แอบตามไปส่องโปรไฟล์กันทาง ไอ จี เลยนะ ว่าเขาคือใครอะไรยังไง สรุปหนุ่ม Zachary Lu นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะทุกคน เขาคืออภิมหาเศรษฐีชาวฮ่องกง อายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น ดูดีแล้วก็โคตรรวยค่ะ พี่เขาเป็นนักสะสมนาฬิกาที่แพงแล้วก็หายากของโลกอีกด้วยนะ สรุปในงาน Bulgari Aurora Award ที่น้องลิซ่าไปร่วมงานในฐานะคนมอบแล้วก็ประกาศรางวัลมา คือหนุ่มหล่อคนนี้เขาก็เดินทางมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ ก็ขอสารภาพเลยนะคะว่าตอนก่อนงานเริ่มเนี่ยมันมีภาพร่วมดินเนอร์ออกมาทางโซเชียล แอดมินก็เหลือบๆเห็นแล้วนะ ว่าเอ๋ใช่หนุ่มคนนี้หรือเปล่า สรุปก็คือใช่นะคะ เจ้าตัวเขามายืนยันทาง ไอ จี เมื่อวานนี้แล้วนะ ว่าดีใจมากๆที่ได้เจอคุณอีกครั้งนะครับ พร้อมแท็ก ไอ จี ของน้องลิซ่าของพวกเราด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็ขอบคุณครั้งใหญ่นะคะกับทางบุลการีที่เชิญผมมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ อ่ะ น่ารักมากๆ พร้อมติดแฮชแท็กชื่อน้องลิซ่าของพวกเราด้วยค่ะ เออ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง fanboy เบอร์ใหญ่นะทุกคน ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถ่ายภาพคู่กันนะ แต่มีภาพที่น้องลิซ่าได้นั่งร่วมวงสนทนากับเหล่าผู้บริหารของบุลการีค่ะ แล้วก็มีหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะว่าจะแนะนำอะไรกับน้องลิซ่าอยู่ ก็คือลูกสาวเราตั้งอกตั้งใจฟังมากนะคะ จากภาพ ในขณะที่คุณอันโตนี่ค่ะ ผู้บริหารนาฬิกาของบุลการีคนนี้ คือยิ้มกริ่มให้กับโมเมนต์นี้ค่ะทุกคน เออ ก็ไม่รู้ว่ายิ้มกริ่มอะไรนะคะ แต่ว่าใดๆก็ดูเหมือนว่าหนุ่มชาวฮ่องกงคนนี้น่าจะพยายามแนะนำตัวนะ ว่าเออเราเคยเจอแล้วก็ถ่ายรูปกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่ปารีสยังจำได้ไหม ซึ่งลูกสาวของพวกเราค่ะ จากภาพที่เห็นคือแอดมินขอทายว่าน้องน่าจะแบบอ๋อ พร้อมกับยื่นมือออกไปจับทักทายแบบแมนมากค่ะทุกคน เออ ก็คือเอ็นดูน้องสาวของเราจริงๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าบทสนทนาจริงๆมันเป็นยังไงนะ แต่เป็นว่าหนุ่มแซคเขาเพิ่งมาขิงลงทาง ไอ จี ส่วนตัวเมื่อวานนี้เองค่ะ คิดว่าคงไม่ได้ถ่ายรูปคู่ด้วยกันแหละ ไม่งั้นคงเอามาลงทาง ไอ จี ไปแล้ว แต่อาจจะเพิ่งหาภาพนี้มาได้จากคนในงาน ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ได้ shake hand กับน้องลิซ่าภายในงานนี้ค่ะ อ่ะก็เป็น fanboy เบอร์ใหญ่ของพวกเราอีกคนเลยแหละ คือด้วยความที่เขาเป็น อ่านักสะสมนาฬิกา แล้วเป็น guest คนพิเศษของบุลการีด้วยไง ก็เลยคิดว่าหนุ่มฮ่องกงอภิมหาเศรษฐีคนนี้ อาจจะมีโอกาสได้เจอกับน้องลิซ่าอีกในอนาคตนะคะ หากน้องได้เข้าร่วมงานอีเวนต์กับทางแบรนด์อีกนะอะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโมเมนต์น่ารักมาฝากไว้เพียงแค่นี้ละกันค่ะ